สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับ แล้วก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ อ่านะครับ วันนี้มาแนะนำเว็บ สุ่มบัตรทรูนะครับ เป็นเว็บ freetruemoney นะครับ ก็นะครับเว็บนี้นะครับสามารถสุ่มบัตรทรูมันนี่ ได้นะครับ บัตรที่บัตรทรูที่ได้นะก็สามารถใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็นะครับวิธีสุ่มเนี่ยนะครับมีสองวิธีนะวิธี วิธีแรกก็คือเราเติมบัตรทรูเข้าไปในระบบนะครับ แล้วเราก็จะได้ point มาประมาณ หนึ่งร้อยห้า point นะครับ หนึ่งร้อยห้า point เนี่ยนะสุ่มได้สี่ครั้งนะครับ ก็จะใช้แต้มสุ่ม ยี่สิบห้า ครั้ง ยี่สิบห้า แต้มนะครับ ก็เมื่อสุ่มแล้วเนี่ยครับ เราก็มีโอกาสที่จะได้นะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ เหมือนกันนะครับ ก็ ยังไม่ค่อยแนะนำนะครับ ก็อยากให้ใช้วิธีฟรีดูก่อนนะครับ ก็วิธีฟรีก็คือนะครับ ให้เราไปแนะนำเพื่อนนะสี่คนนะครับ สี่คนคนละห้า point เนี่ย เราจะได้เพิ่มมายี่สิบนะครับ บวกแต้มเก่ากับห้า point นะครับ เราสามารถสุ่มได้หนึ่งครั้งเลยนะครับ เราก็มีโอกาสได้บัตรทรูฟรีเหมือนกันนะครับ ในการเชิญเพื่อนเนี่ยนะครับ โอเค ก็ลองดูนะครับ ลองผมแนะนำวิธีฟรีดูก่อนนะครับ เมื่อได้แล้วเนี่ยจะเอาบัตรทรูไปใช้เลย หรือว่าจะมาเติมใส่ระบบแล้วก็สุ่มใหม่ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าใครชอบเสี่ยงดวงก็ลองดูนะครับ สมัครฟรีนะครับ ช่องทางฟรีก็ได้เหมือนกันนะไม่เสียอะไรเลยนะครับ ก็นะครับ เมื่อเราสุ่มได้เนี่ยเขาก็จะขึ้นด้านข้างๆให้เรานะครับ อ่าเนี่ยก็คือ อ่า ประวัตินะครับ คนที่ได้นะครับ แล้วก็มีเพิ่งได้นะตอนเที่ยงตอนเที่ยงเองครับ โอเคนะวิธีสมัครก็ง่ายๆนะครับ ผมจะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถกดลิงก์แล้วสมัครให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะที่สมัคร และสปอนเซอร์ลิงก์ผมนะครับ โอเคนะสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่สมัครแล้วนะครับ อย่าลืมนะฮะลองใช้วิธีฟรีดูก่อนนะครับ เมื่อผมมีแต้มเยอะแล้วนะพอเยอะเนี่ยผมจะมา อ่า อัดคลิปนะครับ สุ่มให้ดูนะครับผมนะ ก็ส่วนหนึ่งนะครับก็จะนำไปคืนเพื่อนๆด้วยเหมือนกันนะครับ อ่านะครับเพื่อนๆหลายคนที่ติดตามก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะว่า อ่าผมก็จะแจกบัตรทรูทุกสัปดาห์เลยนะครับ ก็อย่าลืมมากดติดตามกันได้นะครับ ก็แฟนเพจนะ อินดี้ ชาแนล นะครับใน Facebook นะครับผมพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับ ดูที่ยอดคนติดตามเป็นหลักนะครับ ตอนนี้ประมาณ ห้าพัน กว่าคนนะครับ ก็นะผมแจกตลอดนะครับ แจกอาจจะแจกไม่มากนะครับ แต่ว่าแจกบ่อยมากนะครับ แจกไม่มากแต่แจกบ่อยมากนะ ก็จะรวมข่าวสารไว้นี้ด้วยนะครับ คลิปใหม่ คลิปไหนลงใหม่ก็จะมาลงในนี้ก่อนนะครับ โอเคนะ ก็อย่าลืมมาติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดถูกใจตรงนี้นะครับ ถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามตรงนี้เลื่อนมานะครับ อ่า ปุ๊บ กดคำว่าเห็นโพสต์ก่อนนะครับ ตอนแรกมันจะเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ให้เราเลือกเห็นโพสต์นี้ก่อน เพราะว่าตอนที่ผมจัดกิจกรรมเนี่ยจะได้เด้งขึ้นหน้าเฟซเพื่อนๆก่อนอันแรกเลยนะครับ อ่า โอเคครับ สำหรับคนไหนที่กดไม่ได้แสดงว่าอายุน้อยกว่า สิบแปด ให้ไปเปลี่ยนอายุให้มันเกิน สิบแปด ก่อน โอเคนะครับ อ่า เรามาดูเว็บ freetruemoney กันต่อนะครับ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ หลักๆก็สุ่มนะครับ มีสองช่องทางก็คือเติมเข้ากับสุ่มฟรีนะ ส่งฟรีให้เชิญเพื่อนละสี่คนนะครับ โอกาสได้ก็ ก็ ห้าสิบ ห้าสิบ เหมือนกันนะสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงดวงนะ แต่ว่าเราไม่เสียอะไรนะ ถ้าเราเชิญเพื่อนนะ โอเคครับ เราสามารถอ่านได้หรือว่าติดต่อแอดมินก็ได้นะครับ แฟนเพจใน Facebook เขาก็มีนะครับ โอเคครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ชอบหรือว่าสนใจเนี่ยสามารถสมัครได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์คลิปนะครับ กด Subscribe Channel ด้วยนะครับ โอเค จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ๆครั้งหน้าที่ผมจะนำมาให้เพื่อนๆรับชมนะครับสำหรับวันนี้ครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ